สวัสดีครับมาชมความคืบหน้านะครับ หน้างานละหานทรายนะครับบ้านคุณหมอนะครับ อยู่ที่บ้านราชรักแดนนะครับ อำเภอละหานทรายนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ เท ตอหม้อไว้นะครับ ตอหม้อสูงขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ รอดินนะครับรอดินมาถมนะครับเพราะว่าตรงนี้ต่ำนะครับ ว่าจะถมให้สูงจากถนนประมาณ30เซนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่พอดีนะครับ ถ้าใคร ยังไม่ทราบว่าจะต้องถมสูงเท่าไหร่นะก็คือประมาณ30เซนติเมตรจากถนนนะครับโดยประมาณกำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็รอดินก่อนนะครับประมาณ200คันรถนะครับ เข้าไปดูหน้างานใกล้ๆกันนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นมินิมอลมินิมอลนะครับ48 ตารางเมตรนะครับ650,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ650,000 บาทนะครับ ก็น้ำนะครับน้ำออกมาจากใต้ดินนะครับ ก็มี footing แล้วนะครับตรงนี้เป็น footing เสาก็เป็นเสาใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ เป็นเสาตอหม้อเฉยๆนะครับ เสาตอหม้อก็ใหญ่ประมาณหน้า8นะครับ นี่ครับ ส่วนเสาบ้านประมาณ หน้า6นะครับหน้า6เหล็กเส้นนะครับเหล็กเส้นเสาก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ12 มิลนะครับ48 ตารางเมตร2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะครับ ก็ฝั่งทางนี้จะเป็นด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นห้องนอนตัวนั้นเป็นเฉลียงนะครับ บันไดขึ้นลงหน้าบ้านนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงตรงนี้นะครับ โถง ฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอน1ห้องนอน2นะครับห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสาหล่ออิฐมวลเบานะครับทุกหลังเลยนะครับงบประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นมินิมอล48 ตารางเมตร2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว อำเภอละหานทรายบ้านแดน บ้านราชรักแดนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้รถ6ล้อก็กำลังขนดินมาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ